ชอบมากที่สุดค่ะ เมนูอะไร
น่าเป็นพวกสปาเกตตี้ฮะ
สปาเกตตี้อะไรที่แบบว่าเป็นจานเด็ดของเราเลย
ผัดขี้เมาฮะ
ส่วนใหญ่ทำให้ใครทานคะ
ทำไมทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ
ไม่
ทำหน้าเหมือนไม่เชื่อมั่ง
ก็กำลังนึกอยู่ว่าอ๋อสปาเกตตี้ผัดขี้เมาแล้วปกติมีโอกาสทำให้ใครทานบ้างคะ
ฮะ ก็ ทำไมอ่ะ ก็ ทำให้ตัวเองทานเนี่ยนะฮะ พี่ชายพ่อแม่อะไรเงี้ยที่จะเคยทานนะฮะ
ก็คือทำให้คนในครอบครัว
พี่ชอยอยากทานไหมฮะ
เดี๋ยว
อ่ะ
อันนี้พูดถึงการทำ
นี่กรีดกันไม่ทำงานเลย
อันนี้พูดถึงทำอาหารก็เป็นเมนูเด็ดคือสปาเกตตี้ถ้าเกิดพูดถึงไลฟ์สไตล์คือเป็นคนคือถ้าเราติดตามอินสตาแกรมของอเล็กเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นคนที่แบบไปชอบทานอาหารตามที่ต่างๆมากเลย
อ่าฮะ ครับ ติดตามด้วยเหรอฮะ
ติดตามค่ะ follow อยู่แต่จะ unfollow เร็วๆนี้
อ่า เอาเพราะเราอยู่ใช่ไหม ทำไมอ่ะ
พูดเล่นพูดถึงร้านอาหารค่ะในสไตล์ที่แบบว่าชอบไปทานจะชอบไปทานร้านไหน
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะชอบทานอาหารญี่ปุ่น เนื้อย่างบุฟเฟ่อะไรอย่างงี้
ค่ะ คือมีแยกนะว่าสมมติว่าไปแบบ hang out กับเพื่อนๆจะไปทานสไตล์ไหนหรือว่าถ้าเกิดว่าไปทานกับครอบครัว จะไปทานสไตล์ไหน
ถ้าเกิด ไปกับเพื่อนก็เป็นพวกบุฟเฟ่เนื้อย่างที่นี่มีโตไกอยู่อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ไหนอันนี้เป็นลูกค้าใช่ไหม
ใช่โตไกอยู่ตรงนี่
นี่อยู่นี่อยู่นี่
โตไก
ค่ะ
ก็เป็นบุฟเฟ่เนื้อย่างเนื้อย่างดีมากเนื้อเขาดีมากแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเป็นกับพ่อแม่ก็จะเป็นแบบ ร้านอาหารที่เป็นครอบครัวหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ เป็นแนวไหนอ่ะคือส่วนใหญ่ที่บ้านเราชอบไปทานอาหารแนวไหนกันคะ
ความจริงที่บ้านก็ทานได้ทุกแนวฮะก็จะเป็นพวกอาหารจีนอาหารไทยอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่พอคุณแม่กับคุณพ่อชอบอาหารรสจัดๆใช
ค่ะอันนี้ก็ได้ทราบ่ถึงไลฟ์สไตล์ ทานอาหารแล้วนะคะถ้าพูดถึงเมกะบางนาล่ะคะที่เขาบอกว่าเป็นศูนย์รวมร้านอาหารนะกว่า 100ร้านค้าได้มีโอกาสมาใช้บริการที่นี่บ้างไหมคะ
อ่าฮะ ครับ มาน่าจะประมาณ10 ครั้งได้เป็น
อุ้ยเยอะมาก
ใช่มาบ่อยฮะ
ค่ะ
มาเดินซื้อเฟอร์นิเจอร์มา
ส่วน
อีเกียมาอะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามาที่เมกะบางนาจะไปทานร้านไหนเป็นพิเศษบ้าง
ที่ทานบ่อยอาจจะมีโตไก่เมื่อกี้พูดไปแล้วแล้วก็มี Why I Love You เคยทาน 2 ทีฮะที่นี่แล้วก็
ค่ะมีอีกไหม ค่ะ
ร้านชื่ออะไรนะคาโกโนยะที่เป็นชาบู
อืม
รู้จักเปล่า รู้จักฮะ ร้านอยู่ตรงนี้
แล้วก็อันนี้นะคะต้องบอกว่าตามสคริปต์นิดนึงนะ
ครับผม ตามสคริปต์ใช่ไหมนี่เราไม่ได้พูดในสคริปต์เลยเหรอเดี๋ยว
เขาถามว่า อันนี้ทีมงานเดี๋ยวทีมงานข้างล่างแซวเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องพาจอยไป หนึ่งในสคริปต์
เรียกพี่ก็ได้ในสคริปต์เขียนว่าพี่
หนึ่งร้าน พี่อยู่ดูแก่
ในสคริปต์เขียนว่าพี่
ถ้าเกิดว่าต้องพาจอยนะคะไปทานร้านอาหารหนึ่งร้านในนี้จะพาไปทานร้านไหนและ
เขาถามพวกเธอเหรอ เขาถามฉันฮะ
อย่าทะเลาะอย่าทะเลาะกับเขา
อ๋อขอโทษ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 
เขาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนี่เป็นที่สื่อมวลชน
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ แหมไม่น่ามีกล้องทุกคนเลย เออร้านไหนดีอ่ะคงเป็นแบบ เออก็ได้ Why Love You Why Love You แล้วกันนะเพราะว่าน่ามัน Why Love You เนี่ยจะมีอาหารหลายประเภท
อืม
แล้วอย่างอาหารรสจัดก็มีพี่ชอยชอบกินอาหารรสจัดก็มี
อ่า
ขอโทษแทนสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับที่ข้างหน้าเสียงดังไปหน่อยนะฮะ
เอาละค่ะสุดท้ายแล้วนะคะให้อเล็กค่ะฝากอะไรถึงแฟนๆค่ะกับงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะกับ
ครับ
Mega Truly Delicious ค่ะ
ก็เมกะบางนานะฮะก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยให้ไม่ว่าจะเป็นคนวัยไหนหรือมากับใครเนี่ยก็จะมีร้านอาหารที่ทุกคนสามารถเลือกทานได้นะฮะก็มาที่นี่กันเยอะๆฮะถ้าเกิดคุณหิวเนี่ยนอกจากจะมีห้างให้เดินแล้วจะมีเฟอร์นิเจอร์ให้เลือกซื้อแล้วก็ยังมีร้านอาหารอีกมากมายรอรับอยู่ครับ
ค่ะอันนี้ขอบคุณมากๆนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณเล็กธีรเดชด้วยค่ะ
ต้องลงแล้วเหรอฮะ
ทำไมอยากอยู่ต่ออย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ ก็ได้ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ